นิยายเสียงสนุกสนุก ฟังเบาๆก่อนนอน วรรณากับพรศักดิ์ ทั้งสองก็อาศัยอยู่ที่บ้านเช่าเล็กๆและอยู่กินด้วยกันมานานหลายปี วรรณาอายุแค่ยี่สิบห้าปี ส่วนพรศักดิ์อายุสี่สิบปี ตอนนั้นทั้งสองได้มาเช่าบ้านหลังหนึ่งอยู่ในอำเภอเล็กๆด้วยกัน งานที่ทำก็เป็นงานที่อยู่ที่เดียวกัน บ้านเช่าหลังนี้ก็เป็นบ้านเช่าหลังเล็กๆมีสองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ และห้องครัวเล็กๆ ก่อนที่ทั้งสองจะได้มาอยู่ที่นี่ด้วยกัน ต่างคนก็ต่างอยากจะหาห้องเช่าในราคาถูกๆ เพราะจะได้ไม่สิ้นเปลืองมากนัก เพราะต้องอยู่คนเดียว โชคดีที่บ้านหลังนี้เจ้าของบ้านเขาใจดีมาก จึงเปิดให้คนมาเช่าในราคาถูกๆ วรรณากับพรศักดิ์จึงรีบคว้าเอาไว้ทันที จนมันทำให้ทั้งสองคนสนิทสนมกันมาก และคอยดูแลกันอยู่ด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ ถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะไม่ได้เป็นอะไรกันมากไปกว่านี้แล้ว แต่ทั้งสองก็ยังใช้ชีวิตแบบนี้มาเรื่อยๆ อย่างมีความสุขค่ะ ที่นี่มันมีทั้งภาระหน้าที่ และรอยยิ้มกับเสียงหัวเราะเวลาที่อยู่ด้วยกัน วรรณาเอง เธอก็ยังเป็นสาวและสวย ยิ่งได้เป็นสาวโรงงาน ผิวพรรณก็ผุดผ่อง เพราะต้องทำงานในห้องแอร์ ไม่ค่อยได้ออกมาโดนแสงแดดเท่าไหร่ แถมยังมีหนุ่มๆ มาชอบเธอเยอะแยะมากมาย แต่มันก็ไม่ได้ทำให้เธอหวั่นไหวเลยสักนิด เพราะเธอก็ไม่อยากที่จะคบหาดูใจกับใครในตอนนั้นเลยสักคน อีกอย่าง เธอก็สนิทสนมกันกับพรศักดิ์มากขึ้นแล้ว เธอจึงไม่อยากจะคบกับใคร ถ้าจะมีก็มักจะมาปรึกษาพรศักดิ์ซะก่อน เพราะเธอคิดว่าพรศักดิ์อายุมากกว่าเธอ และจะสามารถแนะนำเธอได้ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังนอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านสองคน พรศักดิ์ก็ได้ชวนวรรณาออกไปข้างนอกด้วยกัน แถมยังได้กระบุงคนละอันถือมาด้วย ทั้งสองพากันเดินลัดเลาะไปตามชายป่าหลังบ้านพัก เพราะด้านหลังยังเป็นป่าเขา ที่นั่นก็ยังไม่เจริญเท่าไหร่ พอออกมาถึงที่ทุ่งนาของชาวบ้าน พรศักดิ์ก็พาวรรณาเดินหาดูว่าพอจะมีอะไรน่าสนใจบ้าง เพื่อจะได้ปูปลาก็จะเก็บเอามาไว้ทำกินด้วยกัน ทั้งสองช่วยกันหาอยู่นาน ก็ได้ของกินเยอะแยะ ทั้งสองหามาได้ ก็ล้วนแล้วมีแต่อาหารพื้นบ้านทั้งนั้น และบางอย่างก็สามารถเอาไปขายให้กับชาวบ้านได้ด้วย พอได้เงินมา ทั้งสองก็จะแบ่งกันใช้จ่ายภายในบ้าน ทั้งสองก็เป็นคนขยันทำมาหากิน และไม่เคยเกี่ยงอะไรกันเลย เพราะต่างคนก็ต่างช่วยกันทำงาน เวลาที่อยู่ด้วยกันก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด พอเวลาผ่านไป มันก็ดันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อพรศักดิ์เกิดมีความรู้สึกชอบวรรณาขึ้นมาจริงๆ และอยากจะอยู่กับวรรณาแบบคู่รัก แต่เขาก็ไม่กล้าที่จะพูดออกไปตรงๆ ที่พรศักดิ์คิดแบบนี้ก็เพราะว่า เขากลัว กลัวว่า วรรณาจะไม่ได้คิดชอบเขา เพราะว่าเขาเองก็ไม่ใช่คนที่หน้าตาดี แถมอายุก็ห่างจากวรรณาตั้งหลายปี แต่ว่าพรศักดิ์ก็เก็บเรื่องนี้ และเขาก็ได้คิดอยู่นานก่อนที่จะพูดเรื่องนี้ และมันคงจะถึงเวลาสักที ที่เขาต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่าง เพราะตอนนี้อายุก็มากขึ้นทุกวัน ส่วนวรรณา ก็ไม่มีวี่แวว ไม่มีทีท่าว่าอะไรเลย ทั้งๆที่ตอนนี้ เธอก็มีคนเข้ามาชอบตั้งมากมาย จนวันนี้พรศักดิ์ต้องหาเรื่อง อยากจะคุยกับวรรณา ทั้งๆที่เมื่อก่อนก็มักจะเจอกันแค่ช่วงวันหยุดเท่านั้น วรรณา คือว่า วันนี้พี่มีเรื่องอยากจะคุยกับเธอน่ะ เออ เธอพอมีเวลาว่างสักนิดไหม หรือว่าถ้าเธอมีธุระที่ไหนก่อน ก็บอกพี่มาตรงๆก็ได้นะ พี่จะได้รอวันหลัง พรศักดิ์เองก็พูดอ้ำๆอึ้งๆ ไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหนก่อนดี เพราะเขาก็กลัวว่า วรรณาจะไม่อยากคุยกับเขาตอนนี้ เขาก็ได้แต่กลัวโน่นกลัวนี่ กลัวเธอจะไม่เข้าใจ เพราะเรื่องแบบนี้มันก็ต้องให้เวลาอีกฝ่ายได้ตัดสินใจด้วยกัน พี่พรศักดิ์มีอะไรจะพูดกับฉันหรอจ๊ะ ทำไมวันนี้พี่ดูแปลกๆล่ะ พี่เป็นอะไรหรือเปล่า หรือว่าถ้าหากพี่มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ก็พูดมาเถอะจ้ะ ฉันยินดีรับฟังเสมอ อีกอย่างวันนี้ฉันก็ไม่ได้ออกไปไหน พี่จะพูดอะไรก็พูดมาเถอะ วันนาก็รู้สึกไม่ค่อยดีเลยที่เห็นสีหน้าของพรศักดิ์มีท่าทางแปลกๆ จากนั้นพรศักดิ์ก็ไม่รอช้า เขาก็เริ่มค่อยๆพูดออกไปทีละนิดทีละหน่อย เขาเองก็ไม่อ้อมค้อมเลยสักนิด เขารีบถามวันนาออกไปแบบตรงไปตรงมา เออ คือ วันนา คือว่า เธอไม่คิดอยากจะแต่งงาน มีสามี มีครอบครัว คือ พี่หมายความว่า พอแต่งงานเธอก็จะได้มีคนเข้ามาช่วยดูแลเธอด้วย พอแก่ตัวไปก็จะได้ไม่ลำบาก อีกอย่างตอนนี้เธอก็มีอายุมากขึ้นทุกวันแล้วนะ เวลามันไม่รอคอยใครหรอกนะ แต่ถ้าเธอมีคนที่ชอบอยู่แล้ว เธอก็ควรตัดสินใจได้แล้วนะ ว่าจะต้องทำยังไงดี พี่เองก็อยากเห็นเธอมีความสุข ดูเธอสิ หน้าตาก็สวยแบบนี้ แค่ยิ้มออกมาก็สะกดหัวใจหนุ่มๆได้แล้ว วันนาหัวเราะ และเธอก็เข้าใจในสิ่งที่พรศักดิ์กำลังสื่อสารกับเธออยู่ ฉันรู้จ้ะพี่ว่าฉันน่ะมีอายุที่มากขึ้นทุกวันแล้ว แต่ฉันก็ไม่อยากจะแต่งงานกับคนที่ฉันไม่ได้รักนี่พี่ ถ้าหากว่าฉันต้องแต่งงานกับใครสักคน คนคนนั้นก็ต้องเป็นคนที่ฉันรักด้วย และเขาก็จะต้องดูแลฉัน support ฉันได้ในเวลาที่ฉันลำบาก พอพรศักดิ์ได้ยินที่วันนาพูด เขาก็ถามเธอต่อไปอีกว่า แล้วใครกันล่ะ คือคนที่เธอชอบน่ะ พอจะบอกพี่ได้ไหม แล้วพี่รู้จักหรือเปล่า พรศักดิ์ก็พยายามจะพูดให้ได้คำตอบที่แคบลง เพื่อที่จะให้วันนาพูดถึงความรู้สึกของเธอออกมาให้ได้ เพราะเขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าวันนาเธอคิดแบบไหนกับเขาบ้าง เพราะถ้าหากว่าคิดเหมือนกันกับเขา เขาก็จะดีใจมาก และทุกอย่างก็จะได้ง่ายขึ้น ถ้าหากว่าวันนายอมพูดความจริง ว่ายังไงล่ะ ที่พี่ถามเธอน่ะ พรศักดิ์ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้รอคำตอบ เออ คือ ฉันเองก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงดี อีกอย่าง ฉันก็กลัว กลัวว่าตัวเองจะเสียใจ ถ้าหากว่าฉันพูดแบบนั้นออกไป แล้วถ้าหากว่าฉันบอกพี่ไปแล้ว ฉันกลัวว่าทุกอย่างจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกนะสิ วันนาก็อยากจะพูดความในใจแทบขาด แต่ก็กลัวว่าพรศักดิ์จะไม่เข้าใจ เพราะคำตอบของเธอมันก็มีแต่พรศักดิ์ตลอดเวลา เธอเองก็รู้สึกดีมากกับพรศักดิ์ และเธอเองก็แอบชอบเขามาตั้งนานแล้วเหมือนกัน และนิสัยของพรศักดิ์ก็ตรงตามที่เธออยากจะให้เป็น พอทั้งสองคุยกันเสร็จ พรศักดิ์ก็เริ่มพูดความในใจกับเธอทันที และในที่สุดทั้งสองก็ไม่ต้องปิดบังความรู้สึกที่มีให้กันอีกต่อไป พรศักดิ์ก็ไม่รีรอและรีบขอเธอแต่งงานทันที ทั้งสองตัดสินใจแต่งงานโดยที่ทางฝ่ายหญิงก็ได้มีญาติผู้ใหญ่มาเป็นพยานรักในครั้งนี้ และงานแต่งก็ไม่ได้จัดใหญ่โตอะไร ชาวบ้านกับเพื่อนๆที่สนิทกันก็ต่างมาร่วมงานแสดงความยินดีกับทั้งสอง ที่ทั้งสองสามารถลงเอยกันได้ เพราะที่ผ่านมาทั้งสองก็อยู่ด้วยกันแบบเพื่อนร่วมงานเท่านั้น ไม่ว่าที่ผ่านมาจะเป็นอย่างไร พรศักดิ์ก็ดีใจมากที่วันนาเลือกที่จะอยู่กับเขา ทั้งๆที่ฐานะทางครอบครัวก็มีแค่พออยู่พอกิน อีกอย่างอายุอานามของเขาก็เยอะมากกว่าวันนาอยู่หลายปี พอทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี พรศักดิ์ก็ขยันขันแข็ง ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กๆน้อยๆ เขาก็จะช่วยเมียทำทุกอย่างไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลย ส่วนวันนาก็โชคดีมาก ที่เธอตัดสินใจแต่งงานกับเขา ไม่ว่าจะทำอะไร พรศักดิ์สามีก็รู้ใจไปหมดทุกอย่าง แถมบางอย่างที่งานหนักหน่อย ก็พอได้สามีมาช่วยกันพยุงจนเสร็จ เพราะถ้าเป็นเมื่อก่อน เธอก็จะคอยเที่ยวออกไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ และก็ต้องเสียเงินเสียทองเพื่อเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆให้อีกด้วย ตอนนี้ทั้งสองก็มีความสุขด้วยกันมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน พี่ศักดิ์เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ตั้งแต่เราสองคนแต่งงานกันมา พี่มีความสุขบ้างหรือเปล่า อีกอย่างพี่ก็ทำงานหนักขึ้นกว่าเดิม ถ้าเหนื่อยก็พักบ้างนะจ๊ะพี่ วันนาก็รู้สึกเป็นห่วงสามีมาก เพราะเธอก็กลัวว่าเขาจะลำบากที่พอแต่งงานชีวิตก็เปลี่ยนไปมากกว่าเมื่อก่อน แต่พรศักดิ์กลับไม่คิดแบบนั้น เขากลับมีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า แถมยังมีกำลังใจทำงานและต่อสู้กับทุกอย่างในแต่ละวัน เพื่อครอบครัวแล้ว เขาก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และมีความสุข ส่วนวันนาเธอก็ได้แต่เป็นห่วงสามีที่เห็นเขาทำงานหนักอยู่คนเดียว อืม เรื่องแค่นี้เองพี่สบายมาก เธอไม่ต้องห่วงพี่หรอก พี่ทำได้สบายอยู่แล้ว เมื่อก่อนตอนที่พี่ไปทำงานอยู่ที่ต่างประเทศ งานยิ่งหนักกว่านี้อีกตั้งหลายเท่าเลยนะ ถ้าพี่ทำแค่นี้ไม่ได้ พี่จะดูแลเธอได้ยังไงกันล่ะ เธออย่าคิดมากเลยนะ มันก็จริงของพี่ แต่ฉันก็ไม่อยากให้พี่ทำงานหนักมากเกินไป งานที่บ้านของเราถึงจะมีไม่มาก แต่ฉันก็อยากให้พี่ค่อยๆทำไป เพราะไม่มีใครมาคอยบังคับเรานี่พี่ อีกอย่างฉันก็อยากจะช่วยพี่ทำบ้าง ช่วยกันทำจะได้เสร็จเร็วๆยังไงล่ะ ระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอยู่ พรศักดิ์ก็เปลี่ยนเรื่องคุย เพราะไม่อยากให้เมียคิดมาก นี่วัน พี่ว่าพวกเราไปกินข้าวกันเถอะ พี่รู้สึกหิวแล้ว ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปเตรียมกับข้าวให้พี่ก็แล้วกันนะจ๊ะ ฉันก็รู้สึกแสบๆท้องแล้วเหมือนกัน แล้ววันนี้เธอทำอะไรกินบ้างล่ะ เออ วัน เธอไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากมากก็ได้นะ พี่กินง่ายๆแบบที่พวกเราเคยอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยเมื่อก่อนนั่นแหละ ไม่นานนัก วันนาก็ยกกับข้าวออกมาเตรียมเอาไว้ให้กับสามีได้กินด้วยกันที่หน้าบ้าน พี่ พี่มากินข้าวเถอะจ้า เดี๋ยวกับข้าวจะเย็นซะก่อน กินข้าวเสร็จเข้าไปทำใหม่ก็ได้ วันนี้ฉันทำของอร่อยๆตั้งหลายอย่างแน่ แต่ก็ไม่รู้ว่าพี่จะชอบหรือเปล่า โอ้โห กับข้าวน่ากินทั้งนั้นเลย เธอทำอะไรให้พี่กิน พี่ก็กินได้ทุกอย่างนั่นแหละ พี่เป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายอยู่แล้ว เธอก็รู้ มีอะไรก็กินตามเที่ยวที่มีนั่นแหละ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากหรอก จากนั้นทั้งสองคนก็พากันนั่งกินข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข แต่จู่ๆพรศักดิ์ก็พูดอะไรบางอย่างขึ้นมา เออ วัน พี่ว่าจะถามเธอตั้งนานแล้ว ว่าทำไมเมื่อก่อน เธอไม่ยอมมีใครสักคน ที่ผ่านมาไม่มีใครถูกใจเธอบ้างเลยเหรอ เมื่อก่อนพี่เห็นมีคนเข้ามารุมจีบเธอตั้งมากมายนี่นะ มันก็มีแวบๆอยู่บ้างละจ้ะพี่ พี่ถามทำไม แต่ว่าฉันก็ไม่มีความรู้สึกเหมือนกัน เหมือนกับอยู่กับพี่เลยนะ แต่สำหรับพี่ฉันรู้สึกดีมากกว่าจ้ะ พรศักดิ์ก็ยิ้มอย่างภาคภูมิใจ ที่รู้ว่าตอนนั้นเมียรู้สึกดีกับเขามากกว่าคนอื่น พี่ก็เหมือนกัน พี่พยายามที่จะไม่คิดมาก แต่พี่ก็ห้ามใจตัวเองเอาไว้ไม่ได้ มันอึดอัดมากเลยนะ บางครั้งพี่ก็กลัว กลัวจะเสียเธอไปให้กับคนอื่น ถ้าหากว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ พี่คงจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตที่ไม่ได้ลงเอยกับเธอน่ะ โชคดีที่พี่คิดได้ พี่ก็เลยได้เธอมาเป็นเมียจนถึงทุกวันนี้ พรศักดิ์ก็ได้แต่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่กับคำพูดของตัวเอง แหมแหมแหม หน้านี่บานเลยนะพี่ แต่ว่าพูดไปแล้ว ตอนนี้เราสองคนก็เข้าใจกันดีแล้วนะจ๊ะพี่ ฉันเองก็ดีใจมากที่พี่คิดเหมือนกันกับฉัน เพราะถ้าฉันไม่ได้อยู่กับพี่ ฉันคงจะไม่มีความสุขแบบนี้หรอกจ้ะ ที่จริงฉันต้องขอบคุณพี่ ที่พี่ดีกับฉันทุกอย่าง แถมยังตรงไปตรงมา เป็นสามีที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้ พี่ก็ดีใจเหมือนกันนะ ที่เธอไม่ทิ้งพี่ไปไหน ที่ผ่านมาพี่เองก็ไม่กล้าพูดกับเธอเลย แต่ตอนนี้เราสองคนก็ได้อยู่ด้วยกันจริงๆแล้ว พี่เองก็จะรักและดูแลเธอไปให้จนถึงที่สุด ระหว่างที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่ พรศักดิ์ก็ได้นึกถึงเพื่อนคนหนึ่งของเขาขึ้นมา นั่นก็คือจอห์น จอห์นเขาก็เป็นเพื่อนที่สนิทสนมกันกับเขามาก แถมเป็นพ่อม่ายลูกติด และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวมาหลายปี อายุของเขาก็เท่าๆกันกับพรศักดิ์ เพราะทั้งสองเคยทำงานอยู่ที่เมืองนอกด้วยกัน และพรศักดิ์ก็รู้จักเขาเป็นอย่างดี เพราะทั้งสองคนนับถือกันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้อง จอห์นก็เป็นคนดีมากอีกด้วย เขาไม่ชอบเที่ยวไม่ชอบดื่ม และไม่สูบบุหรี่ พรศักดิ์จึงอยากจะแนะนำให้เมียของเขารู้จักด้วย จากนั้นพรศักดิ์ก็ได้เริ่มเล่าเรื่องของจอห์นให้กับเมียของเขาฟัง และเขาก็ได้โทรหาเพื่อนเพื่อส่งข่าวให้ทราบว่า ตอนนี้เขาได้แต่งงานแล้ว และเขาก็อยากจะให้ทั้งสองได้เจอหน้ากันบ้าง เพื่อทำความรู้จักกันมากขึ้น พอวันนาได้เห็นหน้าของเขาและได้รู้จักกัน เธอก็เข้าใจว่าทำไมจอห์นถึงยังไม่แต่งงานใหม่ จอห์นเองก็ดีใจกับทั้งสองคนที่ลงเอยกันได้สักที แถมยังบอกอีกว่าถ้ากลับมาพักเมื่อไหร่จะแวะมาเยี่ยมทั้งสองคนอีกด้วย พอพรศักดิ์กับวรรณาได้ยินแบบนั้นแล้ว พวกเขาก็ยิ้มรับและดีใจมากที่มีเพื่อนดีๆแบบนี้ ระหว่างพรศักดิ์กับจรทั้งสองก็ยังคงความช่วยเหลือกันและปรึกษากันทุกเรื่อง ไม่เคยทอดทิ้งกันเลย และยังคงเหมือนเดิมตลอดมา หลังจากที่วางสาย ทั้งสองสามีภรรยาก็พากันนัดแนะเข้าบ้าน เพื่อเข้าไปพักผ่อน แถมยังเตรียมพร้อมที่จะผลิตทายาทคนใหม่อีกด้วยค่ะ นิยายก็ได้จบลงไปแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ